หนูไปแต่งหน้าที่นู่นไงเลยออกเร็ว
ไพลิน มันอะ
ไปแต่งหน้าที่นู่นเลยออกเร็ว
อืมตรงนี้ว่ะ บ่ได้คุณไหม
ตำรวจปลอมตำรวจปลอม
คนเดียว
ตำรวจปลอม คือทุกอย่างยกเว้นตำรวจ
อืมคือเบิด
PLN
ว่าเราลงคลิปอิหยังเราไปเตือน ที่ตัวน้องอุ้งอิงยืนตากแดดอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น เราเฮ็ด คือบ่มีผู้ใดเอาน้ำเอาหยังไปให้เลากินแหน่ล่ะติบัดไปเบิ่งหมู่ป้าย
ไม่แจ้งเตือนเหรอ
เตือนอยู่นะของฉันก็ขึ้นตั้งแต่เธอขึ้นไง
ไม่น่าไม่แจ้งเตือนหนูไม่ค่อยได้ไลฟ์อะช่วงเนี้ย เมื่อวานหนูก็ไปไลฟ์ในแอปลุงแป๊บหนึ่งตอนถึงบ้านแล้วก็ นอน หายใจไม่ค่อยออก เหมือนเป็นหวัดอะ
แม่เอายามานำบ่ได้กินกินก๋วยเตี๋ยวแล้วกินยาบ่
กินเอากินเลยขึ้นรถอีกชั่วโมงหนึ่ง
อืม
กิน
How are you? No,
มันหอม กระเทียม
I'm sick อะ
หอมกระเทียมเจียวไหมไง
อืม
พอดีใส่เสื้อ ปล่อยกิน
ไลฟ์ไม่แจ้งเตือนเลยซื้อโทรศัพท์ใหม่แจ้งเตือนปกติแล้ว
ออกแนว
บางคนแบบเผลอไปปิดการแจ้งเตือนไว้อะไรอย่างงี้หรือเปล่า
มันต้องกดติดตามแล้วก็กดระฆังอ่ะ
ต้องกดกระดิ่งไว้ด้วย
มันต้องกดกระดิ่งไว้
มันต้องส่งของขวัญไว้เยอะ
ทุกคนกดเป็นปะ กดไม่เป็นจะสอน อืม
ๆออกแนว
ว่ามันทาคิ้วบ่เท่ากัน
ฮะ
ว่ามันเขียนคิ้วบ่เท่ากัน
<laughs> ใคร เขียนมาบอกอะ
เนี่ยทุกคนเห็นปะ กระดิ่งอยู่มุมบนเนี่ย กดไว้
ใช่มันต้องกดกระดิ่ง
มันต้องกดกระดิ่งไว้ เข้ากัน
อาฮ่าอย่ามาหอมแก้มพี่ฟาง
คิวก็ทำกัน
ถ้ากระโดดกอดกันแล้วมันล้มทำไง
ถ้าเขามาอย่างนี้เราจะกินได้ปะ เอาไหม
มีบะหมี่ไหมคะ
มีครับ
เอาบะหมี่ชามเล็กค่ะ แต่ว่าเป็นตับอย่างเดียว
อย่างเดียวครับครับผม
อยากออกมาแล้วเหรอระวังว่าลุงลังระวังมาสายนะ ตอนเย็นรถติดด้วย
ลืมไว้อ้อมันกินบ่ได้เนาะ
อืมอ้อมกินไม่ได้
แต่ทางนั้นเขาไปเบิ่งคลิปไง
เออ
จริงๆว่าต้องสองคำจะมีเซเว่นกันเซเว่นมันมีด้วยแต่จิ๊บมันต้องมีอยู่แล้วแหละ
มีอยู่แล้วแหละร้านสะดวกซื้ออาหารเจอะ ฮะ มิ้นยังไม่เห็นปะวามันโดดลงถ้วยก๋วยเตี๋ยวไปแล้วหรือเปล่า ก็มียังไม่ได้ไปเลยก็มาดิ มีมันโดดลงถ้วยก๋วยเตี๋ยว อืม นกกินไปแล้ว ขอบคุณนกกระดาษครับ กำทำงานเหรอกำ ลูกไม่โดดมีก็โล่งใจ <laughs> ถ้าหนูโดดลงไปมีถ้วยแตกเนี่ย ถ้วยแตกเลยถ้าหนูโดด ลางานเพื่อลูกอู้
อีกแล้วบ่ ลางานในข่าวว่าแต่ละคนนี่ลางานเบิดเดือนแล้วเด้อเนี่ย
ก็มีงานไปทุกมื้อ
ขอบคุณค่ะ
ทำงานเดือนละ3 วัน
ฟ้อนใส่กัน
ที่เหลือลาหมดเลย
ที่เหลือลาหมดเลย อันนี้อะไร
อืมฟ้อนใส่กัน
น้องจูนหนูระวังโดนบล็อกนะลูก
ฟ้อน
แต่ยังกินนอกลูกไส้ จะมาคิดน้ำกับผม
<laughs> TikTok จะเด้งหนูออกนะหนูไหมถ้าหนูพิมพ์อย่างนั้นอะ
มีพริกสดมีแต่พริก
อืมเดี๋ยวเขาเช็คโอ้ได้โดนสดเจ
จริงไม่มีอะไร
เก่งมากลูกเอ้ย
เอ้า
กินเลย
อันอยู่ข้างหลังรถอะดิ
มันต้องไปเซเว่น
กินข้าวเดียวกับเบิร์ดตัวดูสิ
อยู่ข้างหลังรถก็มีเด้ล่ะ
เหลือไปจากห่อหนึ่ง
เหลือ3-4ห่อพุ่นเด้อ ไปกินหยังอยู่หลัง
ไม่รู้ว่าตรงนี้คือจังหวัดอยุธยา
แยกแยกใหญ่ที่จะไปกลับรถตรงบางบัวทองอ่ะที่เส้นที่เป็น
กินนมถ้วย
อยู่อยุธยาเพราะว่ากินก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาอยู่
ตรงถึงสุพรรณอ่ะ
เอาหยัง
กินนมถ้วย
เอาดิ อืมหนมถ้วยกินได้
เมื่อกี้คือท่า
อืม
นี่ยังอะไรเหรอ
NPC ประวานหนู
อ๋อ
ขอบคุณนะคะมิ้ง ถ้า NPC ประวาน
เราอยู่ตรงแยก มันเรียกว่าอะไรวะ ทางออกอ่ะทางออกทางออกสุพรรณเลยอ่ะ
ทางเข้าสิ
เออทางเขา
ห่อข้าวมาฝาก มีท่าแล้ว
อ๋อความเคยถ้วยเล็กลงถ้วยใหญ่
ไม่อยากกินถ้วยเล็ก
ถ้ากูสิเทแล้วใส่ถ้วยใหญ่
อืม
ก็อยากกินถ้วยเล็ก แล้วมันจะทำไหม มันจะทำไหม
กินจักเดือนหนึ่งลดพอดี
น้ำหนักกว่าแม่
เออ
เออ
จอยได้ได้ออก
ตาย
<coughs> เจหนึ่งเดือน
ได้บุญได้บุญมาพ่อได้หุ่นดีพร้อมเด้
ร้านอาหารเจมันมีขายอยู่แล้ว
อีหลีตัว กินไปแต่นี่แต่อีหลีตัวคันได้กินแล้วกินไปจักเดือนหนึ่งลดหุ่นเจ้าของ
กินได้เหรอ
กินได้เพราะมันกะทิ
กินได้มันเป็นกะทิกับใบเตยค่ะ
กะทิกับใบเตย
แป้ง
กับแป้ง
แป้ง
เขาอาจจะหยดอย่างอื่นที่มันไม่กระเทียม
กระเทียมอะไรหรอกระเทียมอยู่นี่
กระเทียมก็กินได้
กระเทียมก็กินได้
กินเจเขาไม่กินอ๋อมังสวิรัติเอ้ยเจเขาไม่กินกระเทียมอ้อมึงมั่ว
ได้
ได้
เจไม่กินกระเทียม
มันไม่กินแต่มันกินได้ไง
กระเทียมหอมทุกมื้อนี้ก็เป็นผักเบิดเนาะ
แล้วแต่
เจไม่กินกระเทียม
โอ้แต่หอมไม่กิน
หอมไปเลย
หอมไม่กินนะ
เจหรือมังสวิรัติวะ
เพราะหยัง
เครื่องฉุน
ฉุน
เครื่องฉุนไม่กิน
น่าจะมังว่าไม่กินกระเทียม
แล้วแต่บางคนก็กินกระเทียม
ใช่ไม่กระเทียมเจเขาไม่กินกันเพราะมันมีกลิ่นแรง
นั่นเป็นเครื่องฉุน
แล้วแต่ฉันบ่กินผัก
อืม
จบ
แล้วมันไม่กินอยู่แล้ว
ใช่เจไม่กินกระเทียม
หาคือมันบ่กินผักที่แก้วเธอบ่เลยบ่ส่งแม่นบ่
แม่
อืม
โอ้แม่บ่น้ำแข็ง
ว่าแม่บ่ อืม แม่สิ
ใช่หอมกระเทียมกินไม่ได้อุ้ย น้ำหนักได้นี่
บ่รู้ค่ะเพราะว่าบ่กิน
พ่อลูกพ่อ
เป็นอะไรนะคะ สำนักหมอป่องขวัญแม่อีฝน
วัดป่าเลไลเหรออยู่ตรงไหนอะ
ยังก็
สำนักหมอป่องขวัญแม่อีฝน
ใคร
ฮะ เพื่อนฉันน่ะอีฝน ที่อยู่หนองบัวแม่อ่อนไอ้ที่เราแม่ฝนแม่ฝน
หนูไม่ได้กินเจค่ะ
หนูกินเจไม่ได้ หนูไม่ไหวแล้ว
กินบ่ได้ดอกมันสิกินปลาแดกบ่ได้
ชีวิตนี้ขาดปลาแดกบ่ได้
<laughs> อร่อยมาก You eat Thai people ไหมเนี่ย ฮะ
อืม
You eat Thai people ใช่ไหม
อยู่ใส่พี่ตัว
อืม ก๋วยเตี๋ยวที่มันมีพริกดำๆมันนะคือมันอร่อยนะเว้ยทุกคนแต่มันชอบติดฟันอะ
เบิ่งบ่ได้แล้วปะ
ฮะ
เบิ่งบ่ได้แล้ว
นี่น้ำยาบ้วนปาก น้ำยาบ้วนปากแบบซองสีติดกระเป๋า
กลัวให้ดังที่สุดเนาะกลัวพี่แฟน
ตกลงวันนี้ใส่สีอะไร
ไม่บอก
เตรียมพนมมือไหว้กันเลย
พระถังซัมจั๋ง
เสื้อ ML ยังเหลือปักตะกร้าหนูยังไม่อยากปักตะกร้าตอนนี้เพราะว่า สถานการณ์ตะกร้าค่อนข้างจะย่ำแย่ ค่อยๆพิมพ์ พี่นัท Now everyone is hungry too. <laughs> สมน้ำหน้า You know you know it สมน้ำหน้า
สีส้มวันนี้เกิดเลย
ไปเบิ่งเดียว
ไป
ประสันลุก
พรุ่งนี้เจอกันพี่นัท
เดี๋ยว
น้องแม็กใส่ชุดนี้ อ๋อ มีใครเห็นไหม
หนีแปลงร่าง
เฉลยวันนี้
เอาโทรศัพท์เข้ามาในจอเด้อสักพักแชทสาวเด้งเกมนะ
ไม่มีจ้า
ปิ๊ง หลักฐานเปิดเผยสู่สาธารณชน
ด้วยตัวเอง <laughs> อ้อหนมโคกมาหน่อย นี่เอาหนมตัวมา ถูกเปิดเผยด้วยตัวเองเห็นไหมก็มา
พี่นัดขำ ขวดนมต้องเข้า
ชุดนี้ก็สวย
<laughs> เขาไม่ให้ใส่สีแดง
ขอให้ใส่สีส้มใช่ปะ
วันนี้สีส้มแม่ขอสีส้ม
ใส่มาอีหลีเด้อยานเด้อ วิหาชุดแปลกๆใส่ไปวันสุพรรณดีกว่าไหม เขาไม่ได้ฟิกไง
นี่ไงชุดฟักทองสีส้ม
ไป ลงหม้อกระทะทองแดง
มันกลับฝั่งยังไงวะ
เธออันนี้ก็ส้มนะ
น้องจูนลงหม้อก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว <laughs>
หรือเราจะไปเช่าชุดเชิดสิงโตอะ
หา เลยบอก
ทีมส้มเนาะ
ค่ะพี่ปอ รถอยู่ตรงแยกที่จะเข้าสุพรรณเนี่ยครับมันไปกินก๋วยเตี๋ยวกันที่ปั๊มพี่ปออยู่ไหนอะ อ้าวพี่ปอถึงเร็วจังมันน่าจะมันประมาณ50 นาทีครับ ได้ครับ
ทิ้งลงหม้อ
หิวอะไรมาด้วยนะหิวเหรอ <laughs> ขนม โอเคได้ครับ
เนี่ยร้านข้างๆมีขนมพวก
หิวอะไรมาด้วยนะแสดงว่าต้อง
กัดทีแบบว่าโอ้โห
น้ำเปล่าด้วยค่ะ
หนูจะเล่าให้ฟังว่า
นี่
ทำไม ฟันถึงแตกบ่อยช่วงนี้ เพราะว่าพอทำให้มันบางอ่ะคือหนูอะไม่ได้ทำฟันนี้ใช่ไหม ไม่ได้ทำวีเนียร์เซรามิก เพราะไม่อยากกอฟัน
แล้ว
ก็เลยทำแบบบางๆ พอทำแบบบางๆใช่ไหม เขาเรียกอะไร เวลาเคี้ยวอะไรมันก็เลย แตกหักง่าย ใช่คือ ตอนตั้งแต่แรกตอนแรกเลยนะว่าจะทำไอ้นั่นแล้วไอ้วีเนียร์เซรามิกอะที่มัน
มันเวลามันไม่ทัน
อีเพลงๆแล้วก็ทนๆนะใช่ไหม แต่เสร็จแล้วคราวนี้ก็
เรามีเวลาแค่เดือนเดียวแล้วเรางานของเราทุกวัน
มันต้องเขาเรียกอะไรมันต้องกรอฟันด้วยอะมีคนเชิญเข้ามาเมื่อกี้เดี๋ยวหาย
เอาบอก ไม่กินว่าจะกินไม่เปิด เข้าไปเถอะแทงดู
หมอไม่ได้ห้ามแต่ก็ต้องกินระวัง
ใช่ครับ
ต้องกินให้ระวัง
น้ำเล็กสี
น้ำ
น้ำใหญ่หนึ่งเอาอย่างลูก ถ้วยสี่
อย่างอีก
ติดฟัน
233 บาทครับ เรียบร้อย
แต่กันแดงเขียวดีใจไม่มีตังค์อยู่แล้ว
สีส้มวันนี้
ต้องไปใส่สงกรานต์
ขอบคุณค่ะ
สุพรรณบุรีวันนี้ทีมสาวลำวง
ใช่ ค่ะจริงๆ
ให้ดูชุดแบบ
ไม่ไหวจะแบกน้องน้อง เราได้กินก๋วยเตี๋ยวกับหนูเหรอ ตายตายตาย ตาย ตาย แดดร้อนมาก
ตายได้เลย
ตายได้เลย
ร้อนมาก
ทุกคนโทรศัพท์ร้อนมาก หนูจะเดินทางต่อแล้วนะ ไว้ไปเจอกันที่สุพรรณบุรีเด้อ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปยังถนนหมายเลข 340
โอ้โทรศัพท์ร้อนมาก ไม่ได้ใส่เคส
บาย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 
อีก100 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 340
ไปแล้วนะ เอาจอใส่พัดลมก่อน
เออทุกคนจะเรียนทะเลไปก่อน
เจอกันสุพรรณบุรีนะ
แปลกจังว่าอ้อมิกซี่มันควรจะมีห้องเซเว่นข้าวแบบเจ เอองงเลย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 340
ปกติมันไม่ร้านสะดวกซื้อมันต้องมีอยู่แล้วไงในเซเว่น
อยากมัดผมแดง
อย่างยายหวีเนาะ เอาอย่างว่าผมผู้เฒ่ายายหวีเนาะ เอาผู้เฒ่าผู้เฒ่ามันจะยายหวีวะ เออผู้สาวก็ได้
อีก400 เมตรเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
ติดเสียงมา ติดงานส่งเสียงมา มาหาหน่อยทุกคน ทุกคนมาหาหนูหน่อยได้ไหม มาหาหน่อยได้ไหม สุพรรณบุรีไม่ไกลเลยนะ
เดี๋ยวผม ว่ามีน้ำยาบ้วนปากมีอยู่เราต้องบ้วนปากก่อน
มาปุ๊บน้องลงปั๊บ มาหาหน่อยได้ไหม สุพรรณบุรีไม่ไกลนะ
โอ้ฮอนมาได้
มามี
สโนว์ไม่ต้องเป็นสโนว์ยัง
น้อยน้อย
กุ้ง
สุพรรณบุรีก็แค่หน้าปากซอยนะครับน้องๆ
เออเอาดูเขา
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
กุ้งสดเท่ากับ ว่างแซ่น้ำแข็ง มันเกิดจากคนสองใจ
นอกน้ำแข็งซื่อๆค่ะ
ปากซอยไหน ปากซอยสุพรรณบุรี
อีก 600
ต่อไป
นั่นแหละ
เมตรเบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ถนนหมายเลข340
สุพรรณ
หนูอยู่สุพรรณบุรีเอาเราไปโรงแรมเลยนะ
2,000บุรี
โรงแรม2,000บุรีถ้า
จริงๆมันไม่ไกลนะจากกรุงเทพออกมาสุพรรณเนี่ยแค่ชั่วโมงนิดเดียวเองไม่เกิน2 ชั่วโมงอ่ะขนาดเราอยู่ฝั่งทางนู้นยัง2 ชั่วโมงเอง
แสบท้อง
ไกลกลัว
กินเผ็ดเกิน
ไกลกว่าหลายเติบ
สุพรรณบุรีไม่ไกลนะ รู้ไหม
มันไม่เกินใจหรอกนะ
เดี๋ยวไปเจอกัน
ใครมาก็วันนี้ยายหวีมาด้วยนะ ใครอยากเจอยายหวีอ่ะ สรุปเขาไม่ได้มาหาหลอนกัน มาหายายหวี
ว่าจะไปฉีดยกมุมตานี้ ฉีดให้มันเติมให้มันเต็มเต็มมันจะได้ไม่ยุ่นยุ่นอย่างนี้ ให้มันอวบอิ่ม แต่กลัวเจ็บไม่ทำดีกว่า <laughs> อุ๊ย
เนี่ย
คือกูนั่งอย่างนี้ แล้วแว่นมันเห็น
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ถนนหมายเลข 340
เอาไป
<laughs> แค่นั่งเด็กหญิงมาก
ไปบนถนนหมายเลข340อีก45 กิโลเมตร
กินไปทั้งหนาหนาวเลย
เนี่ย มันหน้าหมอดาอยู่ที่นี่คือ
มา
ทำเนาะ
โอเคหายแสบตาแล้ว แต่จังหวะที่เดินมาเมื่อกี้คือเกือบตายเลยนะทุกคนหนูบอกเลย
เอ๊ะตาดึง เต็มหูข้างนี้จนฮอดหูข้างนี้
ผ้าอย่าง
ดึงหน้าเนี่ยลูก
น่ากลัว
เอากระเพราอีก
หน้าสิ คนเดียวกับแม่นี่แหละ
โลละร้อย
หลวงพ่อโต
กุ้งนะ
ทุเรียน
หลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์
คือไปมันเหม็นขับรถไปเลย
ก็แล้วแต่กินอยู่แล้ว เอาขึ้นได้เพราะว่าไอเลิฟ
หากลับก่อน
Sleepy now yes
โอ้หาทุ่ม
แม่เอายามาแล้ว
เออจัดยามากสุดเลย
คันคอไว้แบบ เดี๋ยวพรุ่งนี้ งานชุมพรเสร็จเราจะไปหาหมอ กินยาเอวีไลน์ก็บดีดอกไตสิพังรัดยาหมดส่วง
โอ้โหเออ แปดเมื่อหาเม็ดหกเม็ดเมื่อคืน จิวว่าโอ้ยา หมอผีเต็มคาราเบลจิวว่า ไม่ถ้าเป็นลูกยายหวีจะไม่ป่วยเลยเขาว่า
คุณจะไม่ตายเพราะโรคไข้แต่คุณจะตายเพราะโรคไตค่ะ
แต่คุณจะตายเพราะโรคไตค่ะเพราะกินยาเยอะ
แล้วแต่
ถึงเวลาตายเดี๋ยวมันตายเองลูก
โอเคจบได้ยินบ่
จะจังได้อยู่กับตาย
น้ำ
ถึงหอดธรรมะหอดนั่นมันถึงได้จังได้อยู่
ขอน้ำหน่อยค่ะ มีน้ำเปล่าไหม
กินยาบ่กินยากระตายคือเก่า
กินกระต่ายบ่กินกระต่ายเลือกเอา
แม่น
แช่ถ้ากินกระต่ายเมื่อกินกระต่ายฉันเลือกว่ากิน
เออ
ตายได้เพราะกินเนี่ย
ว่าตายด้วยว่ากินดีกว่า
เออ
วางมันมา ตายงอกงอกงอกไปหาหมอก็เห็นบ่น่ะ กินยาคือเก่า อืม ห่วงกันแซวซะอย่าง
คุณหมอจ่ายยามั่วมาก <laughs> ทุเรียน
อ๋ออันนี้130บางหัน100
จะช่วยขึ้นท้ายรถได้ไปยัง
อือฮึอือฮึ
เหม็นได้หล่ะหน่วยมัน
อย่าพา
จะไปซื้อกรุงเทพกันเลยดอก
เดี๋ยวพอดิ
โซจิหอสุพรรณโซจิกลับมา
อีหลีตัวเอือเท่านี้เป็นทุเรียนปลาร้าพอฮอนปะเนี่ย
เฮ้ยเอาแบบกินมืออื่นมือฮื้อคุณเจ้าเนาะ ก็เอากินพร้อมกินไหมเอาสามมือยังกินไหม ก็มีกิน
เพ่งอย่างมวน
เจอกันเลยเต้าแถวบ้านเลยมามามาใครอยู่สุพรรณมาเจอกันนะ
มาเจอกันนะครับมาเจอกันเยอะๆเด้อนานๆไม่รู้จะได้มาอีกเมื่อไหร่
ไออ่ะช่วงนี้หนูคันคอแบบ
เทพบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้หาบ่ได้แล้ว
เพราะงานจังหวัดน่าจะเป็นจังหวัด
เหมือนเสียงเหมือนเขาเรียกไงทุกคนเคยเป็นไหมที่แบบเวลาน้ำลายมันติดอยู่ตรงเนี้ยเหมือนเวลาเราสำลักอ่ะ
เทพบ่มีแล้วเด้อค่ะ
ใช่ทุเรียนในกรุงเทพไม่มีแล้วตอนนี้
นี่
ถ้าแม่ไปตลาดเทพเนาะ
อุ้ยแพรรี่นี่ ใช่คนเดียวกันกับน้องจูนมานี่ <laughs> เพื่อนน้องจูนแน่เลย
ขนาดอยู่ในแมคโครยังบ่มีเลยเดี๋ยว
ไม่
ไปเวียดนาม24ครับ24
เรามีเขียนบทกลอน
สุนทรภู่
คือมันนอกมันออกมาทางสุพรรณ
เอา
เอา
แม่กู สุพรรณมันกับมันในเมืองมันกับบนกรุงเทพเนาะ
ก็จริงแต่บ่พูดบรรยากาศของมัน
มันก็ไม่ใช่ อ๋อมันยังมีความแบบ
มันก็ซ้ำบ้านเฮานั่นล่ะ
ตำบัตรเท่านั้น
เนี่ยขนาดมันบ่ห่างจากกรุงเทพหลายเด้แต่ว่ามันน่ะเป็นคือบ้านนอกบ้านนอก
สุพรรณบุรี
คนเราเป็นคนกรุงเทพมาได้แต่ไหน
เพราะว่าแม่มาทุกปีนะ มาอยู่อยุธยาเนี่ยมารับมาทางสุพรรณมาทาง นครสวรรค์มาทางโน่นมาอยู่นะคนว่า คือความรู้สึกกับบรรยากาศกับ
สุพรรณบุรียินดีต้อนรั
แวดล้อมคือจัง
บ
บ้านนอก
จังหวัด
เออ แต่มันก็บ่ห่างกรุงเทพหลายนะ
เออหนูว่าเดี๋ยวหนูจะไปหาหมอ กล่องเสียงมันน่าจะอักเสบอีกแล้ว
ใกล้กว่าเขาออกไปทางชลบุรี
ลังเล
คอน่าจะอักเสบ
ไปทางนี้แม่นบ่ล่ะ แต่มันคือเป็นบรรยากาศ
ใกล้กว่าใช่ปะอ๋อนี่ว่าใกล้กว่าชลบุรีเนาะ
คอเป็นตุ่มปะเนี่ย
ไม่ห่างไม่ต่างกันเท่ากัน
เท่ากันไป คำนวณอ่ะ2 ชั่วโมงซ้ำๆกันอ่ะ
สติกเกอร์ที่เคสอยากได้ต้องมาเจอหน้างานค่ะไม่มี
เป็นจังอันนั้นอยู่แม่นบ่ล่ะ
เอ้ยมีเตรียมมาด้วยอยู่สติกเกอร์
อยากกลับ
ใครอยากได้สติกเกอร์หลังเคสต้องมาเอาหน้างานเท่านั้น
แต่ถ้าออกมาจากสุพรรณทางมันเป็นคือจังบ้านนอกคักอีหลี
<coughs> มีงานมิสแกรนด์กาญจนบุรีกาญจนบุรีได้ไปนะคะ
30 ธันวาครับ
ตอนนี้ถ้าเลือกได้อยากจะไปแม่งทุกจังหวัดเลย
30เลยนะ
30ธัน แล้วของเดือนนี้เพราะว่าเดี๋ยวไปเวียดนามแล้ว
อยากไปอยู่กับจูนโอเค
คน
ไปเลยบายบาย ฝากทักทายน้องจูนด้วยนะสบายดีหรือเปล่า ใจเย็นๆนะทุกจังหวัด
โอ้ยังไม่ได้จองตั๋วเลย ต้องเบิ่งว่าวันที่หา confirm มอคันวันที่หา confirm ต้องขับรถไป
Yes, I go to
คันหาบอก ไอ้ขอนแก่นไงอ้อ
กาญจนบุรี มิสแกรนด์ภูเก็ตวันที่10มีมาไหมมานะมีไหมวันที่10พฤศจิกาเอ้ย
10 ธันวา
พฤศจิกาถูกแล้ว
ลงใต้ช่วงนี้ขึ้นเหนือลงใต้เยอะมากเลยนะเรา
นี่เรา สุดชีวิต
ทุกคนหนูไปแล้วนะ นั่งรถอีก40 นาทีถึงเจอกันสุพรรณบุรีนะครับ หนูไปงีบก่อนยาแม่ออกฤทธิ์แล้ว
กระจอกกินเลี้ยวโพด
น่าจะลิ้นก๋วยเตี๋ยวมากกว่า
วัวลิ้นก๋วยเตี๋ยว
<laughs> เดี๋ยว <laughs> เจอกันนะบ๊ายบายเจอกันไม่ต้องมังมาเลย
อ่านชื่อไว้เลยเช็คชื่อเลยวันนี้
กาปุย
ยิ่งใหญ่
คิมอนคิมอนขอบคุณค่ะ มามีทุกคนหนูไปแล้วนะเจอกันสุพรรณบุรีเด้อ
อะไรนะวัน
เลยโรบินสัน